โอ้โหด้านโถงขาเข้าเมืองไทยครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ หลั่งไหลมาแบบมืดฟ้ามัวดินเนาะพี่น้องนี่ครับหลั่งไหลมาแบบลุยๆครับดังสายน้ำครับนี่ครับ โอ้โห ภาพแบบนี้ต้องที่เมืองไทยนะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นถุงกอล์ฟครับเป็นถุงกอล์ฟสีเขียวครับนะครับ มาตีกอล์ฟที่เมืองไทยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็ไม้กอล์ฟครับ ตรงหน้าก็ไม้กอล์ฟครับ ปาตีโท ตอนนี้ด้านทางออกหมายเลข4เลข5เดินแทบไม่ได้ครับ มาแล้วบางคนเพิ่นกันย้างไปด้านขวามือเนาะเป็น Airport Rail Link ครับบางคนก็ออกทางด้านซ้ายมือครับไปที่รถตู้ครับ Welcome to Thailand นะครับโอ้โห มาเห็นแล้วครับ เมื่อคำสิเว้าเมื่อคำสิบรรยายครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนครับ เมืองไทยก็ไม่มี low season นะครับเมืองไทย no low season ครับ โอ้โหเยอะจริงๆ Welcome to Thailand นะครับ 你好こんにちは Xin chào ถ้าเป็นเวียดนามครับ Xin chào 안녕하세요 ถ้าเป็นเกาหลีครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นกามาเที่ยวเมืองไทยเนาะ นี่คือ Airport Rail Link สุวรรณภูมินะครับคนเต็มครับ โอ้โห ส่วนมากก็เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงๆครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาอัปเดตนะครับอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ขอให้ความสะดวกขอบคุณครับ Attention please, attention. The first 15, the train
ด้านขวามือก็เป็น Airport Rail Link นะครับ มาข้างในก็ตื่นเต้นครับพี่น้อง วันนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ ขึ้นมาแล้วเด้อครับ ขึ้นมาแล้วเฮาก็ย่างตรงไปครับ To Airport นะครับก็มีป้ายบอกครับ แต่ก็ยังไม่บอกนะครับว่าวันนี้คือวันที่อะไรนะครับ จะขอบอกท้ายคลิปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมองซื้อโตครับ Airport Rail Link ด้านขวามือนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชั้น B นะครับ เป็นชั้น B ครับ หลายเพิกเนาะนี่ครับ ตรงหน้าก็คือชั้น B นะครับ ชั้น B ก็เป็นพวกร้านค้าร้านขายพวกซิมโทรศัพท์นะครับ ชั้น B เข้ามาแล้ว ซ้ายมือก็แลกเปลี่ยนเงินตราของกสิกรไทย วันนี้ค่าเงินจะเป็นอย่างไรเนาะวันนี้ ด้านนี้ก็แลกเปลี่ยนเงินตราครับ วันนี้ค่าเงินจะเป็นอย่างไรเนาะวันนี้ครับ US ดอลลาร์ยูโร Chinese Japan ฮ่องกงนิวซีแลนด์ วันนี้ครับ 33.45 ครับ เอามาแล้วก็เริ่มเห็นชาวต่างชาติแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เริ่มลงมาแล้วครับซ้ายมือก็ Coffee World นะครับ มาบ่อยก็ห้ามเบื่อนะครับพี่น้อง ก็เป็นการพาชมมุมเดิมๆนะครับแต่ก็ห้ามเบื่อนะครับ บัดนี้ก็จะเป็นชั้นที่1ครับ ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตเหตุการณ์เนาะ แหม ใส่เสื้อแมนยู ขึ้นมาแล้วก็เป็นชั้นหนึ่งครับ ว้าววันนี้ก็ เขียวเต็มบอร์ดครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังลงเนาะ เพลงแค่ขึ้นมาซันนี้ก็เริ่มมีเสียงอื้ออึงครับ เริ่มมีเสียงดังนะพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมาแล้วครับ นี่ด้านซ้ายมือนี่พี่น้องเลยนะครับยืนสับลาบครับป้าดีครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับนี่ครับ ป้าตีโทกนี่ครับ หลั่งไหลมากเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับเป็นสาวฝรั่งครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนเนาะ ป้าด มารอบนี้คนก็หลายนะพี่น้องนี่ครับ ยืนเต็มครับด้านพื้นก็เป็นแก๊ปครับ ด้านนี้ก็เป็นแท็กซี่ทั่วไปครับ ด้านซ้ายมือแท็กซี่ทั่วไป แต่ด้านปูนเป็นแก๊ปครับ ด้านตรงหน้านี้ก็คือ ชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ มารอบนี้คนก็หลายนะพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ ออกมาแล้วเพิ่นกลับมาที่ Grab VIP แท็กซี่ VIP นะครับ ด้านตรงหน้าเป็น Grab VIP แท็กซี่ครับ ว้าว ไปแล้วครับย่างไปที่ Grab Point เนาะ ด้านพื้นก็เป็น Grab Check Point ครับพี่น้องอ๋อ Grab Pick Up Point ครับด้านตรงข้ามก็เป็น Grab Pick Up Point เนาะ ด้านพูนก็เป็นรถทัวร์ครับพี่น้อง ด้านตรงหน้าก็คือรถทัวร์นำเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จอดเต็มครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับคนก็มาเที่ยวทุกวันนะพี่น้องก็มาเที่ยวซูมือครับ นี่ครับ ที่เห็นนี้คือทัวร์นะครับเป็นชาวต่างชาติครับ เดี๋ยวขอข้ามไปฝั่งตรงข้ามเนาะ ต่อไปจะขอพาพี่น้องมาส้มมองนี่ครับมาส้มมองแก๊ปครับ ปาตีโทนี่ครับ เยอะจริงๆ โอ้โห เป็นนุ่มสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับเป็นฝรั่งเป็นสาวหมวยนุ่มตีครับ ด้านซ้ายมือก็คือ รถทัวร์นะครับด้านซ้ายมือ เป็นทัวร์นำเที่ยวเนาะ ตอนนี้เครื่องก็ลงนะครับ Welcome to Thailand นะครับสาวหมวยสาวฝรั่งครับโอ้โห สุขใจสุขใจครับ เห็นชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ แต่คลิปนี้ก็ใช้มือถือในการถ่ายทำนะครับ ถ้าการแพร่งกล้องไว้ก็ต้องขอโทษนะครับบางครั้งมันก็เจอฮ้อนครับพี่น้อง บางครั้งก็ใจร้อนนะครับ แผ่นกล้องก็อาจจะไวนะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับ ประตู4อันนี้เป็นชั้นหนึ่งนะครับ เป็นชั้นหนึ่งประตู4ครับ ด้านเทิงเป็นชั้น2ครับ ด้านนี้ก็เป็นไม้กอล์ฟครับมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยเนาะ นี่พี่น้องลงมาแล้วครับมีป้าย06ครับฟ้าเป็นทัวร์ เบื้องแล้วก็คล้ายโทจีนพี่น้องนี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ มีป้าย06ครับ Welcome to Thailand นะครับ โอ้โห นี่มันหน้าฝนนะครับพี่น้องนี่คือหน้าฝนนะครับคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับนี่ครับ เป็นนุ่มตีสาวหมวยลงมาแล้วครับเป็นกรุ๊ปทัวร์เนาะนี่ครับนี่หาวเด้อครับนี่หาวเด้อครับ แล้วเพิ่นก็ย่างไปที่ food court ครับ ด้านพูนก็คือ food court นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเมืองไทยพี่น้องนี่ครับอันนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับเป็นสาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ แต่ด้านพูนเป็นทัวร์สาวหมวยครับ เพิ่นไปที่ food court ครับ แต่ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ ถ้าเฮาย่างตรงไปจากมองนี้มีเกิน300 เมตรนะครับก็เป็น food court ครับ อาหารก็ถูกมากนะครับด้านตรงหน้านะครับราคาก็ย่อมเยาครับ ด้านพูนครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ไม่ขอไปเนาะ เดี๋ยวคลิปยาวครับ เอาบัดนี้กะจะขอพาทุกคน ขึ้นไปที่ชั้น 2 ขาเข้าเมืองไทยนะครับ นี่ ลงมาก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดจริงๆนี่ครับ เนาะ มาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนครับพี่น้องนี่ครับ ปาตีโท ขึ้นมาแล้วครับอันนี้เป็นชั้น2ขาเข้าเมืองไทยนะครับนี่ครับ หลั่งไหลมาลุยๆครับพี่น้องนี่ครับปาตีโทนี่ครับ ออกมาแล้วครับด้านซ้ายมือนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับเป็นหนุ่มฝรั่ง ด้านพูนก็กรุ๊ปทัวร์เป็นธงสีฟ้าครับ เบื้องแล้วก็คล้ายส่งจีนเนาะเบื้องแล้วก็คล้ายทัวร์จีน ออกมาแล้วเพิ่นกลับไปที่ประตูหมายเลข6หมายเลข7ครับ เป็นทัวร์จีนนะครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ Welcome to Thailand เด้อครับ ออกมาแล้วก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ธงสีขาวครับ เบื้องแล้วก็คล้ายทรงรัสเซียเนาะ ออกไปที่ประตูหมายเลข7ครับพี่น้องด้านพูนครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ เนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาเห็นแล้วก็เมื่อคำสีวนะครับเอาบัดนี้กะจะขอไปที่ ประตูหมายเลข4นะครับ นี่ครับด้านนี้ครับ ยืนเต็มครับหมายเลข4ครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนนะครับ เอาข้าวของมาเยอะจริงๆครับนี่ครับ หลั่งไหลออกมาลุยๆเนาะนี่ครับ มาแล้วเพิ่นก็ลงไปที่ Airport Rail Link ครับนี่ครับเป็นสาวฝรั่งครับ ลงไปที่ Airport Rail Link ครับ บางคนก็ไปที่รถตู้ครับด้านตรงข้ามก็เป็นรถตู้นะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ยอดณวันที่15กันยายนนะครับ 24,810,988 คนครับ 24810988นะครับ ปาติโท ด้านนี้เอาเข้าของมาเยอะจริงๆแบบนี้คิดว่ามาอยู่เป็นปีหรือว่าอาจจะเป็นเดือนใช่ไหมน้องนี่ครับปาติโท มาเที่ยวเมืองไทยเอาของมาเยอะจริงๆครับ นี่ครับยืนเต็มครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นทางออกหมายเลข3นะครับ บาดเนาะนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับนี่ครับเป็นฝรั่งครับ มาแล้วบางคนก็ไปซื้อซาตามือครับ ด้านนี้เป็นชาตามือนะครับด้านนี้ ชาตามือก็ขายดีดีครับ โอ้โห ด้านนี้เป็น meeting point ปาดเนาะ ด้านโถงขาเข้าเมืองไทยเนี่ยพี่น้องเบิร์นะครับ เต็มครับด้านโถงขาเข้านี่ครับนี่ครับ ยืนเต็มเลยนะครับ วันนี้มาจากไหนบ้างเอ่ยขอมาเช็คแป๊บนะครับ เบิ่งแล้วขายมาจากอินเดียเนาะ วันนี้มาจาก โฮจิมินห์อินชอนโดฮาเซี่ยงไฮ้ ดูไบ ฮ่องกงเทลอาวีฟโอซาก้ามิวนิก สิงคโปร์กัวลาลัมเปอร์ คุนหมิง มาจากอัมสเตอร์ดัมฮ่องกง นิวเดลี โอ้โหเยอะจริงๆ พี่น้องเอ้ยหมดคำสิเว้าครับ มาเห็นคนมาเทศบางได้เข้าก็ดีเจอเนาะนี่ครับ เต็มครับด้านโถงขาเข้าเมืองไทยนี่ครับ ป๊าดนี่ครับ เอาขอพาขึ้นไปส้มภาพมุมสูงเนาะแล้วก็ค่อยลงมาชั้น2แล้วก็ ค่อยลงไปที่ชั้น1แล้วก็เกาล่านะครับแต่วันนี้ก็ไม่ขอพาขึ้นไปชั้น4นะครับ ชั้น4ก็ขาออกนะครับ แต่ร้านชาตามือนี้ขายดีจริงๆพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็มาต่อแถวซื้อชาตามือเนาะนี่ครับ เป็นสาวมุสลิมครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ก็ถือว่าชาตามือก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนาะ ชาตามือนี่ครับ หวังว่าบางชาติคงไม่เค็มนะครับ หมูเด้งก็เค็มแล้วเค็มสู้อย่างเนาะ บางชาตินะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าชาติอะไรเนาะ ชอบเค็มมากครับ ตรงไปก็เป็นร้านอาหารครับเป็นชั้น3ด้านนี้กับผู้สาวครับ มาแล้วเพิ่นก็ไปหมายเลข3อาคารจอดรถยนต์ครับ ด้านนี้ก็เป็นมองส้มภาพมุมสูงครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องจะเป็นอย่างไรเนาะภาพมุมสูงครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องนะครับป้านี่ครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ป้าตีโท โอ้โห วันนี้ก็เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับวันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะนี่ครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนนะครับ โอ้โห ก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะนี่ครับ ก็มีพี่น้องมุสลิมมีฝรั่งครับนะครับฮอดพูนครับ ห่อทางอ้อหมายเลข8เลข9นะครับพี่น้องนี่ครับป้าดนี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเพิ่น ก็มีทุกเชื้อชาตินะครับนี่ครับ โอ้โหหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ตอนนี้ด้านทางอ้อหมายเลข4ครับค้างครับ เลข5กับครับค้างครับขอซูมนะครับ โอ้โห ตอนนี้ด้านทางออกหมายเลข4เลข5เลข6เลข7เลข8ครับ คนเต็มครับ หลั่งไหลมาเทเมืองไทยในหน้าฝนเนาะนี่ครับ บางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาเนาะพี่น้องบางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาครับ บางคนก็เอาของมา 3-4 ใบครับกระเป๋านะครับ โอ้โห Welcome to Thailand นะครับ สุขใจสุขใจครับนี่ครับ นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเอ้ยเมืองไทย สุดยอดเรื่องการท่องเที่ยวครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเนาะ ยอดณวันที่15กันยายนนะครับ 24,810,988 คนนะครับ นี่ครับ โอ้โห แต่วันถ่ายคลิปนี้บ่าวนัทคิดว่าถึง25 ล้านคนนะครับ ถึงแน่นอนครับ Welcome to Thailand นะครับ ตอนนี้ก็สาวมวยพี่น้องเอ้ยนะครับมาที่เมืองไทยครับนี่ครับ โอ้โหด้านโถงขาเข้าเมืองไทยครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ หลั่งไหลมาแบบมืดฟ้ามัวดินเนาะพี่น้องนี่ครับหลั่งไหลมาแบบลุยๆครับดังสายน้ำครับนี่ครับ โอ้โห ภาพแบบนี้ต้องที่เมืองไทยนะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นถุงกอล์ฟครับเป็นถุงกอล์ฟสีเขียวครับนะครับ มาตีกอล์ฟที่เมืองไทยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็ไม้กอล์ฟครับ ตรงหน้าก็ไม้กอล์ฟครับ ปาตีโท ตอนนี้ด้านทางออกหมายเลข4เลข5เดินแทบไม่ได้ครับ มาแล้วบางคนเพิ่นกระยางไปด้านขวามือเนาะเป็นแอร์พอร์ตเรลลิงครับบางคนก็ออกทางด้านซ้ายมือครับไปที่รถตู้ครับ Welcome to Thailand นะครับโอ้โห สุขใจสุขใจครับเงินทั้งนั้นเนาะเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยครับพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ด้านชั้น4ก็มีครับแต่น้อยครับนี่ครับ แต่ขาเข้าเมืองไทยนี้เยอะมากครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นไม้กอล์ฟครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะก็ทำให้ FC คนไทยมีความสุขเจอสุขใจนะครับที่เห็นคนมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ มาเที่ยวสู้มือครับมาเที่ยวทุกวันครับหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวก็มาครับนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ปาตีโทนี่ครับ โอ้โห ไม่ไปเพื่อนบ้านเนาะหลั่งไหลมาเที่ยวแต่เมืองไทยไม่ไปข้างบ้านเลยนะครับนี่ครับ บางชาติก็ลงทุนเคมเนาะ แต่คนเขาก็ไม่ไปนะครับคนกันหลั่งไหลมาเที่ยวแต่เมืองไทยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้ยเนาะ สุขใจสุขใจครับ สุดยอดจริงๆมาเห็นแล้วก็เบิดคำสิเว้าครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห มาแบบมืดฟ้ามัวดินอีหลีเนาะนี่ครับ นำเงินมาให้เมืองไทยครับตอนนี้การเงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยเนาะ 1.16 ล้านล้านบาทครับ ยอดนะเอามาที่15นะครับ แต่วันถ่ายคลิปนี้คือวันที่อะไรเอ่ยก็ไม่ขอบอกแล้วครับจะขอบอกท้ายคลิปนะครับ แต่ตอนนี้ผมสุขใจพี่น้องเอ้ยนี่ครับสุขเจอสุขใจหลายครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นป้ายชื่อของนักท่องเที่ยวเนาะนี่ครับ คนที่เสื้อดำก็คือพี่ทัวร์เอเจนซี่นะครับ สุขใจสุขใจ เห็นคนมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เมืองไทยกับเมืองเสรีภาพครับเมืองแห่งความสุข Land of Smile ครับไม่มีกองหลอนครับเมืองไทย โอเคได้พี่น้องบัดนี้ก็จะขอพาลงไปที่ชั้น2เนาะไปโถงขาเข้าเนาะแล้วก็จะได้กล่าวลาครับ สุดยอดจริงๆ ถ้าคลิปนี้เว้าหลายก็ต้องขอโทษนะครับ <laughs> แต่การบรรยายก็ไม่มีสาระนะครับ แค่มีแต่โอ้โหโอ้โหนะครับ ตรงนี้ก็มาบ่อยเนาะมาเหมือนมาบ้านนะครับแต่มารอบเลิกก็มีแต่ความสุขครับ เห็นคนมาเที่ยวเมืองไทยเฮ้าก็มีความสุขนะครับ ลงมาแล้วครับ ต่อไปจะขอพาย้างเข้าไปที่โถงขาเข้านะครับ นี่ครับ ลงมาแล้วก็ยืนเต็มครับพี่น้องนี่ครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับ ป๊าดเนาะ ด้านนี้ก็เป็นพี่น้องมุสลิมครับนี่ครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้ก็คิดว่ามาจากอินเดียเนาะ ป๊าด เยอะจริงๆวันนี้ หลั่งไหลมาลุยๆดังสายน้ำ เงินทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นนุ่มตีสาวหมวยครับ แต่ก็ขอแผนกล้องแบบตรงๆนะครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นธงสีฟ้าครับ ฟังเสียงเว้าขาญี่ปุ่นครับ โอ้โห ด้านซ้ายก็กรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นฝรั่งพี่น้องด้วยนะครับ นี่ครับเอาของมาเยอะจริงๆนะครับนี่ครับ ด้านทางออกนะครับหมายเลข4นะครับ มาปุ๊บถ่ายรูปปั๊บเนาะ พี่น้องเอ้ยดีครับ โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเนาะกับเมืองไทยครับ ทำไมคนมาเที่ยวแต่เมืองไทยครับ ป๊าด เยอะจริงๆวันนี้ โอ้โห สุขใจสุขใจ แต่ด้านทางออกหมายเลข5คนเต้พี่น้องหมายเลข5หมายเลข6ครับด้านพูนครับ ด้านตรงข้ามนะครับนี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นธงสีฟ้าครับ ออกมาอีกแล้วครับเป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสุขใจสุขใจ แต่ด้านนี้เป็นรถตู้ครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นไม้กอล์ฟครับ เป็นไม้กอล์ฟเนาะมาตีกอล์ฟเมืองไทยครับ ตรงข้ามก็เป็นตู้นำเที่ยวครับ ด้านนี้ก็เป็นไม้กอล์ฟครับ โอ้โห ด้านรถตู้ก็คึกคักครับนี่ครับ ของโนโวเทลครับด้านนี้ของโนโวเทล ด้านนี้ก็ไม้กอล์ฟครับ ด้านนี้ก็ไม้กอล์ฟครับ มาตีกอล์ฟเมืองไทยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านนี้ก็ เป็นหนุ่มต่างชาติครับนี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับพี่น้องเบิร์ดครับ โอ้โหนี่ครับ มาเห็นแล้วก็ เมื่อคำสิเว้าเมื่อคำสิบรรยายครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนครับ เมืองไทยก็ไม่มี low season นะครับเมืองไทย no low season ครับ โอ้โหเยอะจริงๆ Welcome to Thailand นะครับ 你好こんにちは Xin chào ถ้าเป็นเวียดนามครับ Xin chào 안녕하세요 ถ้าเป็นเกาหลีครับ โอ้โห ออกมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยด้านพูนครับนะครับ เบิ่งแล้วก็คล้ายสาวญี่ปุ่นเนาะ สุขใจสุขใจครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เยอะจริงๆนี่ครับ มาแล้วบางคนก็ไปที่ Airport Rail Link ครับ เอาเดี๋ยวคลิปจะยาวครับพี่น้อง แต่ในคลิปนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับนอกคลิปคนเต็มครับในคลิปนี้แค่ส่วนหนึ่งเด้อครับ นอกคลิปเยอะกว่านี้นะครับ มาแล้วเพิ่นกลับไป Airport Rail Link ครับ วันนี้คือวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2567 นะครับ คลิปนี้กะต้องขอครับเจอเดอร์ที่เฮามาครับส้มครับถ้าผู้เลิศซับเจอซับใจกะต้องขอฟลายฟาแซ่นะครับ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เอาพ่อซะพี่เนาะ เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับที่เข้ามารับชม